สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่นกพรปวีอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยกันดึกหน่อยนะ วันนี้ก็ จะเป็นวันที่ 22 ค่ะ 22 วันจันทร์เดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ คุยดึกมากเลย กี่ทุ่มเนี่ย ประมาณ 4 ทุ่มกว่า นะ จริงๆก็อยากจะ พูด อยากจะคุยหลายวันแล้วล่ะ ก็หาโอกาสไม่ได้สักที นะคะ วันนี้ก็ดึกเลย ยังวันนี้ยังไม่ได้สวดมนต์นะคะ ก็พอดีว่าอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ที่พี่นกไป พบมาที่ ที่เดี๋ยวนะ ที่สิงห์บุรีค่ะ ที่วัดโพธิ์เก้าต้น ซึ่งพี่นกอะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปกราบนมัสการหลวงพ่อธรรมโชตินะคะ ที่วัด ที่แรกอะไม่พยายามเสาะหานะคะว่า แก หรือว่า รูปปั้นหรือว่าสถานที่ที่ท่านอยู่นะคะ ว่าท่านน่ะได้อยู่ตรงไหนเนาะ พี่นกก็แบบ ถามใครแล้ววันนั้นเข้าสาขาที่สาขาโตเกียวมาประกันใช่ไหม ก็ทำงานเสร็จว่าพี่นกมีความรู้สึกว่าเราเครียดกับเรื่องงานประกันมากนะคะ เรื่องการเคลมการอะไรสินไหมของลูกค้าอะไรเงี้ย คือเรามีความรู้สึกว่าเราอ่อนเพลียกับงานที่ทำมันเหมือน ใจมันเริ่มล้า แต่ ถึงมันจะล้ายังไงแต่มันมีความอดทนความสู้อยู่ในตัวเองอะสูงนะคะ ก็ จะบอกว่ามีความรู้สึกแบบ เฮ้ยเราต้องไปอะเราต้องไปสักการะหรือว่าไปอะไรสักอย่างหนึ่งมีความรู้สึกว่าเราต้องไปเนาะ ก็เลยพอทำงานอะไรเสร็จเคลียร์อะไรเสร็จก็นั่งแบบมึนๆเออๆอยู่ในห้องทำงานนะคะแบบ เอ้ย นึกก็ได้เฮ้ยเราต้องไปนะก็เลยถามพี่แม่บ้านบอกเฮ้ยพี่หลวงพ่อธรรมโชติท่านอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็ เขาก็เลยบอกว่าเหมือนอยู่มีคนบอกนะคะอยู่วัดโพธิ์เก้าต้นก็เลยเอ๊ะวัดโพธิ์เก้าต้นไกลไหมอะไรเงี้ย ก็เอ้ย พี่เขาก็เลยบอกลอง search เข้าไปใน Google ดูใน แบบ Google ว่าไกลไหมก็ขับรถจากสิงห์บุรีตรงที่พี่นกอยู่สาขานะคะก็ประมาณ 19 ถึง 20 นาทีก็เลย ไม่มืดเท่าไหร่แต่ไปก็ 4 โมงกว่าแล้วนะคะ 4 โมงกว่า 4 โมงเย็น ก็ไปถึงก็ไม่มีคนเลยเราก็เหมือนงงๆอะไรเงี้ยอ๋อเราเข้าไปถามลุงกับป้าที่ขายลูกชิ้นตรงนั้นก็เลยบอกคุณลุงคุณป้าคะพอดีเนี่ยจะมาไหว้หลวงพ่อธรรมโชติท่านอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แกก็ชี้ไปตรงข้างในซึ่งพี่นกเคยมาสร้างนะคะเคยมาทำบุญสร้างรูปปั้นองค์ใหญ่ของท่านนะแต่พี่นกจำไม่ได้ตอนนั้นมาหลายปีละ แต่มันจะเป็นตลาดที่เที่ยวเกี่ยวกับ วีรชนคนบางระจันค่ายอะไรอะตรงนั้นแหละค่ะ พี่นกจำไม่ได้มาแล้วแต่ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มาครั้งหนึ่งตอนนั้นมาตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะแต่ตอนนั้นไปลูกยังเล็กมากเลยตอนนั้นนะคะแล้วก็เคยดูมีหมอดูถ่ายอยู่ตรงนั้นด้วยพี่นกก็ดูมาแต่ก็ เขาก็แม่นนะคะแต่ว่าเราจะจำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเหมือนเราเคยมาแต่วันเนี้ยเมื่อวันที่พี่นกไปมาเดือนนี้แหละค่ะมันไม่เหมือนปกติละมันมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยฉันอยากมาเหมือนเราอยากได้พลังอะไรสักอย่าง พลังงานที่เราขาดไปอะไรเงี้ยนะแล้วพี่นกก็แบบ เราต้องไปนะไปก็ไปไปก็มามาก็เป็นความรู้สึกแบบ เดินเข้าไปก็พอพี่นกเดินเข้าไปในที่ว่า เหมือนจะเป็นตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนอิฐที่มันก่อเป็นครึ่งๆ มันไม่สมบูรณ์แบบมันเหมือนแบบแตกหักแตกร้าวอะไรเงี้ยแต่ความที่ มีการสักการะกราบไหว้อะไรเงี้ยตรงพื้นปูนในนั้นอ่ะจะเป็นมันเลยค่ะ เหมือนอย่างที่เราไปเที่ยวที่วัดมง ชัย วัดอะไรนะมงคลบพิตรวัดใหญ่ชัยมงคลอะไรเงี้ยคือทุกคนน่ะรอยกราบสักการะน่ะจะเป็นมันเลยนะคะตรงที่เดินนะคะพี่นกก็แบบจะเข้าไปแต่บังเอิญมี พระภิกษุรูปหนึ่งนะคะท่านนั่งรถตู้มาแล้วก็เดินตามหลังพี่นกนะแล้วแบบเหมือนเราก็เก้ๆกังๆเราไม่รู้เราก็คือเดินไปท่านก็เลยเข้าไปไหว้ก่อนไปกราบสักการะ รูปครูบาอาจารย์ที่อยู่ในพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปที่อยู่ในเหมือน เขาเรียกอะไร ใน เขาเรียกอะไรฐานประธานที่ตั้งตรงนั้นนะคะเราก็เลยปล่อยนั่งรออยู่ข้างนอกนะทีเนี้ย เราคิดว่าท่านอ่ะคงจะแบบเฮ้ย นั่งนานนั่งนานแบบว่าอาจจะอธิษฐานนานอะไรเงี้ยเราก็เลยเดี๋ยวเราก็ย้อนกลับมากราบตรงนี้ครั้งหนึ่งเราก็ถอยออกมาแล้วก็เดินเดินอ้อมไปอีก อ้อมไปอีกก็จะมีแบบ เหมือนไปโบสถ์เลยนะตรงเนี้ยยายคนที่แกบอกอะตรงที่พี่นกที่เข้าไปกราบครั้งแรกน่ะก็คือที่มีหลวงพ่อพระภิกษุองค์นั้นเข้าไปกราบก่อนนะตรงนั้นประมาณ300กว่าปีตรงที่พี่นกเข้าไปแล้วก็อีก <coughs> อีกตรงกลางที่ <coughs> อันนี้ก็เป็นรูปปั้นของหลวงพ่อธรรมโชติอีกเหมือนกันนะคะแต่ตรงเนี้ยศาลาตรงเนี้ย100 ปี ตรงที่ประดิษฐานรูปปั้นท่านน่ะตรงเนี้ยอาจารย์บอกว่าสร้างมา100 ปีแล้วแต่วันที่พี่นกไปน่ะคือใหม่มากเลยเราก็นึกว่าเขาสร้างใหม่แต่ไม่ใช่นะคะ <coughs> แต่ไม่ใช่นะคะ คือเขามาทาสีใหม่ มันก็เลยดูแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย ดูสะอาดเหมือนสร้างใหม่ แต่จริงๆมัน100 ปีแล้วก็นานเหมือนกันนะคะ พี่นกว่ามันนานอยู่ แล้วทีนี้ พอพี่นกเดินเข้าไปก็แบบเดินแบบเราไม่รู้ว่าเก้ๆกังๆเข้าไปนะคะ คุณยายเขาก็เลยบอกว่า ไอ้หนูมา เขาก็มองหน้าเรา แต่ความรู้สึกตอนพี่นกเดินเข้าไปครั้งแรกเนี่ยก็เริ่มแบบ เหมือนความรู้สึกว่าเราแน่นหน้าอกแบบเหมือนหายใจไม่อิ่มอ่ะ มันแน่นมันแน่นมันค่อยๆแน่นแน่นขึ้นแล้วเราก็เดินยายก็ถาม พี่นกก็เลยบอกคุณยายหนูความรู้สึกหนูแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ยายก็เลยบอกว่าแล้วอยากร้องไห้ไหมล่ะอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่ร้องไม่ได้อยากร้องไห้แต่ความรู้สึกว่าหนูแน่นหน้าอก แกก็เลย แกก็บอกเนี่ยมันจะมีชุดละ20 60อะไร100เนี่ยแต่ความตั้งใจพี่นกก็คือ100เลยยายเอาชุดนั้นละ100แล้วยายก็เลยบอกว่าวันนี้มีคนมา บวงสรวง มีคนมากราบสักการะ เยอะมาบวงสรวงตรงนี้เยอะมากตรง ศาลวีรชนเนาะ ไม่ได้ถ่ายรูปมานะคะแต่พี่นกไปอ่ะแปลกมากไม่ได้ถ่ายมา แล้วพี่นกก็แบบ เฮ้ย วันนี้บวงสรวงนะมีความรู้สึกว่ายังไงเราต้องมาวันนี้ยังไงต้องมาวันนี้ให้ได้ คือต้องมานะถ้าเธอไม่มาเธอทำอะไรไม่สำเร็จความรู้สึกมันตีบอกงี้ ก็บอกให้เชื่อเซนแรกก็เลยมานะคะก็แบบแล้วก็ยายก็บอกว่า ยื่นมือมาให้พี่นกจับ นกก็จับมือยายเลยความแบบ เคยมีความรู้สึกพอจับปุ๊บมันชาแบบ ซ่านขึ้นมาแบบยันแขนพี่นกตรงนี้เลยนะแบบพุ่งมาเนี่ยพี่นก พอจับเสร็จ ยายก็ถาม รู้สึกยังไง เฮ้ยยายเขารู้ด้วยเหรอวะ แล้วนกคิดในใจยายรู้ด้วยเหรอวะ ยายเอายาแล้ว <laughs> ค่ายให้เราดูป่ะนึกถึงไอ้นั่นเลยแอม ไซยาไนด์ <laughs> ยายจับมือแล้วเขารู้สึกว่าชาขึ้นแขนเลยยายบอกว่า เราขาดกันนะเราไม่มีอะไรนะ อะไรติดกันแล้วนะเราอโหสิกรรมหรืออะไรให้กันอย่างเงี้ยยายจะพูดทำนองนี้เราก็ โอเคค่ะ ค่ะอะไรเงี้ยเราก็แบบ ค่ะขัดกันค่ะความรู้สึกนะยายแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไอ้เงาเนี้ยไปไหว้ก็จะเป็นแบบชุดหนึ่งก็จะมีพวกน้ำอะไรก็ไม่รู้เยอะเลยแหละหลายหลายแก้วอยู่นะแล้วก็มีหญ้า เขาเรียกหญ้าแล้วหญ้าขนหรืออะไรที่ควายมันชอบกินนะเมื่อก่อนพี่นกตอนเด็กพี่นกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะนี่ยายก็ใส่ไว้แล้วทีนี้ยายบอกว่าจุดธูป16 ดอก เราก็จุดเราก็เดินไปเดินไปนับธูปเสร็จแล้วก็เดินแล้วก็ไม้ถือน้ำไปแล้วก็วางยายก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถอดรองเท้านะจุดธูปแล้วไหว้ได้เลยตรงยืนไหว้ตรงนั้นเลย เราก็เลยจุดธูปเสร็จทีนี้เองค่ะ พี่น้องประมาณว่า บ่อน้ำตามาจากไหนก็ไม่รู้ ยืนร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรไปได้ค่ะ ยืนแบบ มันกั้นไม่อยู่มันห้ามไม่อยู่อ่ะไม่รู้จะทำยังไงพยายามมันอย่าไปร้องนะอะไรความรู้สึกเรามันต่อต้านอย่าไปร้องนะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ไงไปยืนร้องตรงนั้นร้องแบบ ร้องจนแบบธูปอะธูปยาวๆหมดไปสักแค่ไหนได้อะธูปอะ ร้องนานมากเลย แล้วก็เลยแบบตั้งสติเฮ้ย หรือว่าเรามีความผูกพันกับที่นี่วะพูดแล้วยังขนลุกเลยนะคะ เรามีความผูกพันอะไรกับที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบ ฉันผูกพันอะไรกับที่นี่ไหมมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่ดูหนังเรื่องค่ายบางระจันนะคะจะมีความรู้สึกขนลุกมากเหมือนฉันเนี่ยมีกำลังพลังอะไรเงี้ย แลมโบ้นะคะมันมี พลังอ่ะ ฉันมีพลังเยอะจนแบบ เลือดนักสู้มันขึ้นมาในตัวแล้วร้องไห้นะดูหนังค่ายบางระจันก็ร้องไห้นะคะ แล้วก็มา พระเจ้าตากสินนะ พี่นกดูไม่ได้นะ ตอนนั้นมันเหมือนตอนพี่นกเด็กๆเนี่ยเขาจะทำเรื่องพระเจ้าตากสินอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่นกดูนะคะ พี่นกเสียใจมากมีความรู้สึกร้องไห้สงสารแบบรักพ่อตากมาก จริงมันบอกไม่ถูกเลยความรู้สึกแบบ ฉันรักพ่อตากมาก ดูไม่ได้ร้องไห้แล้ว สมัยเป็นเด็กเนี่ยจะประมาณว่าชอบเล่น กระบี่กระบองดาบหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ดาบ กระบี่ธนูทำเองนะคะดาบทำเอง พองไม้นี่ก็เหลามาทำเองหมดสมัยเด็กๆนะคะมันไม่ได้มีพลาสติกเล่นนะเราจะใช้แบบพวกไม้ไผ่ไม้อะไรเงี้ยมาเหลาแล้วก็ทำเป็นดาบมั่งทำธนูอะไรเงี้ยชอบมากจะชอบแบบการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กเล่นเหมือนเด็กผู้ชายอยู่ แล้วเนี้ยมันก็เฮ้ยวันนี้ฉันร้องไห้ฉันต้อง รู้สึกว่าฉันมีอะไรเกี่ยวข้องกับ ที่วีรชนคนบางระจันไหมเนาะความรู้สึกแบบ เฮ้ยหรือว่ามีวะ ก็พยายามแบบตั้งสติอะค่ะแล้วก็ พูดคำว่าบัดเนี้ยข้าพเจ้าเนี่ย ไม่รู้เลยว่า ขนลุกวะไม่รู้เลยว่ามีความผูกพันอะไรหรือว่า อะไรที่อยู่ในที่แห่งนี้อะไรเงี้ยวันเนี้ยข้าพเจ้าเนี่ยได้เกิดเป็นคนมาแล้วเกิด มาอีกภพหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ข้าพเจ้า ขอ ส่งบุญนะ บุญใดที่ปฏิบัติสวดมนต์ คาถามหาจักรพรรดิเนี่ยจะ เกี่ยวเลยค่ะเกี่ยวกับค่ายบางระจันนะเกี่ยวกับแบบดวงจิตวิญญาณเนี่ย โดยตรงนะที่พี่นก อาจจะ วันนั้นที่กลับมานะพี่นกก็ไปเจอ ยานเหนือเมฆอะค่ะเขาจะพูดเกี่ยวกับบทมหาจักรพรรดิพี่นกมีความรู้สึก อยากฟัง เข้าไปฟังเลยถึงได้รู้ว่าเราสวดบทนี้เพราะว่าเกี่ยวกับพวกวิญญาณเกี่ยวกับ มหายานอะไรเงี้ยที่เหมือนเราอะ เราต้องการเดินทางนี้มาตรงๆนี้แหละ จะเป็นอะไรที่แบบการช่วย ความมีเมตตาอะไรเงี้ย เราเดินมาสายนี้ แล้วทีนี้พี่ก็มีความ คือพยายามบอกเลยนะคะว่า บัดนี้ข้าพเจ้าอ่ะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ชาติหนึ่งแล้ว ข้าพเจ้าหรือว่าหนูเนี่ยไม่รู้เลยว่าอดีตเนี่ยพูดแล้วขนลุกตลอด วันรุ่งขึ้นอ่ะวันรุ่งขึ้นวันพี่นกไปทำบุญนะ วันที่19แสดงว่า วันที่18อ่ะ ไม่17 17แน่เลย17ที่พี่นกไป วันที่18นะพี่นกก็แบบ ไปเตรียมซื้อของวันที่19พี่นกไปทำบุญ พอทำบุญพี่นกจะส่ง เพ่งจิตไปที่ เพ่งจิตหมายถึงว่าระลึกถึง เหมือนเห็นตรงนั้นที่เราไป อันนี้คือการกระทำที่พี่นกจะส่งนะพี่นกจะทำแบบนี้ พอสวด มันขนลุกตลอด นั่นเนี่ยฉันก็เกิดมาแล้วฉัน ขอให้นะ ฉันไม่รู้ว่าบุญฉันมีแค่ไหนอะ ฉันอยากให้ เนี่ยพี่นกก็แบบ ธูปเนี่ยมัน ไหม้มันแบบมันจะหมดอยู่แล้ว มันไหม้มาแบบ เกือบถึงครึ่งแล้วพี่นกยืนร้องไห้เนาะ แล้วก็เลยพูดแบบนี้พอพูดแบบนี้เสร็จ ก็เลยแล้วพอนั่นเสร็จเราก็ได้แบบเหมือนได้ท่องสวดการบูชา วีรชนคนบางระจัน พอสวดเสร็จเราก็เอาไปปัก แข็งใจเดินไปปัก ปักปุ๊บ หยุดร้องไห้อะ ปักปุ๊บหยุดร้องไห้ แต่ยังแน่นอยู่ ยายเห็น ยายตะโกนมาบอกว่า ไปไอ้หนูมึงจุดอีกหลอดนึงเอาอีดอกเหรอเดี๋ยวจุดเดียวแล้วมึงถือหญ้าไปให้ควายตัวแรก ก็ไปให้แล้วบอก ฉันเอามาให้นะอะไรเงี้ย หาย จุก หน้าอกก็เลยเดินมาหายาย บอกยาย ยายบอกเป็นไงที่แรกครั้งแรกเลยที่ยายถามว่ามึงมากับใคร ยายถามอย่างนี้นะที่เห็นหน้าพี่นก หนูบอกหนูมาคนเดียวหนูไม่ไปไหนกับใครจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไปไหนกับใครจะชอบไปคนเดียว คนไม่ค่อยได้ แบบเหมือนไม่ใช่ว่าคบใครไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรือเราไม่ดีนะแต่เรามีความรู้สึกว่า บางทีเราอยากนึกอยากไปไหนเราก็ไปเราไม่มีกฎเกณฑ์แล้วบางทีอ่ะเรานัดใครเราชอบไปเลทไปช้าอะไรเงี้ยเราถ้ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยจะชอบไปไหนคนเดียวมากกว่า เพราะเป็นคนที่ชอบผิดนัด <laughs> ไปไม่ค่อยตรงนัดเท่าไหร่ นั่นแหละก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งแล้วเนี้ยก็เลยไปคุยกับยายที่ว่าให้ไอ้นี่เราอะนะให้เราเกี่ยวกับแนะนำคำแนะนำเราก็เลยบอกคุณยาย แล้ว คนอะเข้ามาเป็นแบบนี้เยอะไหมอะไรเงี้ยยายก็เลยบอกว่า ก็มี ร้องไห้ดิ้นลงกับพื้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบ ว่าอะไรเงี้ยแบบมีหลายๆอย่างอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ความรู้สึกเรามันบอกอยู่แล้วล่ะ ถ้าเราผูกพันแล้วในยายก็เลยแล้วก็บอกว่ายายวันเนี้ยหนูตั้งใจมานานแล้วล่ะแต่ความรู้สึกแบบ ยังไม่ได้มาแต่วันนี้มีความรู้สึกยังไงต้องมาให้ได้